จากผลสำรวจโครงสร้างประชากรในประเทศไทย ชี้ให้เห็นถึงอัตราการมีบุตรที่ลดลง แต่ภาวะทุพโภชนาการของเด็กและการไม่ได้เข้าศึกษาต่อระดับมัธยมกลับเพิ่มขึ้น ฉายให้เห็นภาพความเหลื่อมล้ำชัดเจนด้านสุขภาพ การศึกษาและพัฒนาการของเด็ก โดยผลสำรวจจากกรมอนามัยพบว่าเด็กไทยหนึ่งในสี่หรือร้อยละยี่สิบห้ามีพัฒนาการไม่สมวัย ผลสำรวจยังสะท้อนแนวโน้มที่น่ากังวลด้านภาวะโภชนาการของเด็กในประเทศไทย โดยพบว่าเด็กอายุน้อยกว่า ห้า ปีในประเทศไทย ร้อยละสิบสาม มีภาวะเตี้ยแคระแกรน เป็นผลมาจากการขาดสารอาหารที่มีประโยชน์ ขณะเดียวกันเด็กอายุน้อยกว่า ห้า ปี ร้อยละแปด มีภาวะผอมแห้ง และร้อยละเก้า มีน้ำหนักเกิน นอกจากนี้ผลสำรวจยังสะท้อนความไม่เท่าเทียมด้านการศึกษา โดยเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีในประเทศไทย เพียงร้อยละสามสิบสี่ ที่มีหนังสือสำหรับเด็กอย่างน้อย สาม เล่มที่บ้าน ลดลงจากร้อยละสี่สิบเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีเด็กที่กำลังเรียนอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่สองและสาม ไม่ถึง หก ใน สิบ คนที่มีทักษะการอ่านขั้นพื้นฐาน อัตราการเข้าเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายลดลงอย่างชัดเจน ในกลุ่มครัวเรือนยากจนมาก เพียงร้อยละแปดสิบสอง และ ห้าสิบสาม ตามลำดับ อุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งต่อกระบวนการการดูแลเด็กมาจากพ่อแม่ต้องทำงานนอกบ้านกันมากขึ้น ไม่สามารถดูแลลูกได้อย่างเต็มที่
การที่อยู่บ้านเลี้ยงลูก เท่ากับเป็นการขาดรายได้
คุณแม่ส่วนมากก็คือใช้เวลาคือทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลยตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
พ่อแม่ส่วนมากก็ไม่มีเวลาไม่มีใครเลี้ยงเราก็ต้องฝากในที่ฝากเลี้ยงเด็กอะนะคะ
ภาระหน้าที่ในการเลี้ยงเด็กเล็กจึงตกเป็นของปู่ย่าตายาย หรือสถานรับเลี้ยงเด็ก โดยเฉพาะบ้านรับเลี้ยงเด็กแรกเกิดในชุมชน ที่ควรจะเป็นตัวช่วยของพ่อแม่ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเด็กแรกเกิดได้
ที่รับเลี้ยงเด็กในชุมชนนะคะก็คือมีความสำคัญอ่าใกล้บ้านอย่างเงี้ยค่ะก็สะดวกในการรับส่งอ่าบางทีเราผ่านไปผ่านมาอาจจะแวะไปดูน้องได้สะดวกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไปทำงานเราก็ต้อง ฝากลูก ไว้กับที่เลี้ยงเด็กแล้วก็เราต้องฝากในที่ที่เรามั่นใจที่สุดอะค่ะว่าปลอดภัย
การเร่งดูแลเด็กปฐมวัยเป็นสิ่งที่รอไม่ได้ อาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร หรืออสส ได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้ ผ่านการลงสำรวจชุมชนของตนเอง จึงร่วมกันออกแบบกิจกรรมสำหรับบ้านรับเลี้ยงเด็กแรกเกิด จนถึงวัยก่อนเข้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพื่อช่วยผู้เลี้ยงดูให้มีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะในการเลี้ยงเด็กแทนพ่อแม่ผู้ปกครองที่นำลูกมาฝากเลี้ยงไว้เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการสมวัย
เราก็เลยพบว่าเออบ้านบ้านแรกรับคือเป็นต้นน้ำสำหรับการดูแลเด็กแรกเกิดเลย จนก่อนที่จะเข้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แล้วมันก็จะมีเรื่องของโภชนาการสำหรับเด็กเล็กใช่ไหมคะ มีเรื่องการเล่น การนอน การกินอยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ แล้วก็เราก็คิดว่าเอ๊ะ ถ้าเราจะทำบ้านแรกรับแบบนี้เป็นต้นแบบ ในชุมชนเนี่ยน่าจะดี เรามาออกแบบการดูแลบ้านเหล่านี้โดยชุมชนมีส่วนร่วมดีไหม เพราะว่าต้นทุนของเราคือมีพี่ๆอาสาสมัครสาธารณสุขกับแกนนำอยู่แล้ว
โครงการพัฒนาแนวทางสนับสนุนการเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยในครอบครัวรูปแบบต่างๆสำหรับชุมชน เป็นแนวทางส่งเสริมให้อสสมีส่วนร่วมและเฝ้าระวังบ้านที่เปิดรับเลี้ยงเด็กแรกเกิดและเด็กอ่อนในชุมชนกรุงเทพมหานคร ถูกพัฒนาขึ้นเริ่มจากกระบวนการสำรวจบ้านรับเลี้ยงเด็กแรกเกิดในชุมชน โดยอสสและผู้นำชุมชนให้ได้ข้อมูลเพื่อไปออกแบบเครื่องมือใช้ในการส่งเสริมพัฒนาการเด็กโดยกำหนดให้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้แก่อสสและผู้นำชุมชนทั้งเรื่องโภชนาการ การประดิษฐ์ของเล่นที่เหมาะสมกับช่วงวัย การเล่านิทานเพื่อเสริมสร้างจินตนาการและพัฒนาการให้แก่เด็ก การอบรมเชิงปฏิบัติการด้านโภชนาการ มีการให้ความรู้เรื่องการเลือกเมนูและการปรุงอาหารที่เหมาะกับเด็กในแต่ละวัยซึ่งหลากหลายเมนูถูกปรุงขึ้นมาอย่างพิถีพิถัน
อาหารเป็นอาหารตามช่วงวัยของเด็กนะคะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงสามขวบ เพราะอาหารพวกนี้ ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านไม่ค่อยตระหนักว่ามันจะส่งเสริมด้านพัฒนาการของเด็กอะค่ะ ถ้าเราทำโดยวิธีการปรุงโดยวิธีการที่สะอาดสะดวก แล้วก็ดึงดูดสายตาเด็กนะคะ ทำให้เด็กรู้สึกอยากทานอาหารขึ้นมาอย่างผักเนี่ย ถ้าให้เขาตรงๆป้อนเขาเลยเขาจะไม่ทาน แต่เมื่อไหร่ที่อยู่ในส่วนผสมของอาหาร ซึ่งเขามองอาจจะไม่รู้ว่าเป็นผัก เขาก็สามารถทานอาหารตัวนี้ได้
ค่ะ ก็จะแบ่งหน้าที่กันนะคะสามคนก็แบ่งกันไปสามช่วง แบ่งกันไปเลยให้ให้คนนี้เตรียมอาหารของเด็กหกเดือนถึงหนึ่งขวบ คนนี้หนึ่งขวบถึงสองขวบ แล้วเราอาจจะเป็นของโตหน่อย แล้วก็ไล่ทำกันนะคะ
ปกติเราก็แค่เอาน้ำของต้มผักอะใส่ไปในข้าวเฉยๆนะคะ อันนี้ก็คือเอาฟักทองมามาผัดกับเนยแล้วก็เอามาบดนะคะ แล้วก็เอามาทำกับน้ำซุปอะค่ะ จะไปทำให้เด็กๆที่ที่เราดูแลอยู่นะคะ เสริมเสริมจากนมแม่ไปหนึ่งมื้อค่ะ
การอบรมครั้งนี้ยังมีสาธิตการประดิษฐ์ของเล่นแบบต่างๆ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กในการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ กล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยใช้วัสดุจากสิ่งของเหลือใช้ ซึ่งสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกด้วย
สิ่งที่เรากำลังทำคือของเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เจอหนึ่งครอบครัวค่ะ เขาอยู่กับย่าซึ่งเป็นอาม่าแก่ๆอะค่ะ แกก็จะเปิดแต่ทีวีให้หลานดู และหลานเขาอะเพิ่งอายุได้ขวบเดียวเอง เด็กอะเวลาที่เขาอะ อยู่กับทีวีหรือว่ามือถือมากอะค่ะ การพัฒนาการทางสมองเขาอะจะช้าและทำทำให้เขาเมื่อเมื่อเติบโตขึ้นไปอะจะกลายเป็นเด็กมีปัญหา เราอยากทำของเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ไปเสริมพัฒนาการเขา แล้วก็ให้ย่าเขาอะค่ะ เอ่อได้รู้ว่าสิ่งที่เราเอาไปมอบให้เนี่ยค่ะ ว่ามันจะช่วยพัฒนาการหลานเขาได้ยังไงนะคะ
นอกจากนี้ยังมีเทคนิคการเล่านิทานให้น่าสนใจ เพื่อเสริมสร้างจินตนาการและพัฒนาการด้านการใช้ภาษา แก้ปัญหาการสื่อสารของเด็กที่เป็นผลจากการเลี้ยงดูด้วยโทรศัพท์มือถือ
การเรื่องอ่านนิทานให้เด็กฟังว่าเราเป็นตัวนู้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเหมือนเป็นเป็ดเราทำเสียงเป็ดเด็กก็ชอบเงี้ยมันมีพัฒนาการขึ้นไป
ในเนื้อหาหนังสือนิทานนั้นนะคะ ต้องเป็นสีสันที่สวยงามและดึงดูดความสนใจเด็กนะคะ แล้วก็เวลาเวลาเล่านิทานนะคะ ก็จะ ให้เขาพยายามเรียกให้เขามามองสิ่งที่เรา เล่าให้เขาอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าถ้าทำได้สม่ำเสมอเด็กจะหันมาสนใจเรื่องนิทานมากกว่าสนใจมือถือค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการอบรมสำหรับการเห็นสถานการณ์ปัญหาของอาสาสมัครสาธารณสุขที่อยากทำบ้านแรกรับเด็กแรกเกิดนะคะ ดังนั้นการติดตามคือเราก็ยังมีการบ้านกับเขาว่ามันเราไม่ได้อบรมอย่างเดียวนะต้องเอาไปทำงานด้วยดังนั้นไม่ว่าอาหารที่เขาได้เวิร์กช็อปกันมาวันนี้นะคะของเล่นที่ได้ฝึกทำตามช่วงวัยอายุเด็กไม่ว่าจะเป็น mobile ก็ดีกล่องหรรษาก็ดีขวดน้ำก็ดีหรือนิทานก็ดี เขาจะต้องลงไปทำงานกับบ้านแรกรับที่เขาสำรวจนั้นกระบวนการทำงานคือวันนี้เขาจะต้องวางแผน ว่าในเจ็ดวันนี้เขาจะเอาอาหารกี่มื้อสำหรับเด็กวัยไหนของเล่นกี่ชิ้นนะคะ นิทานจะเล่าแบบไหนจะไปเวลาไหนวันไหนเขาต้องวางแผนตามกิจกรรมที่เขาทำเลยเขาจะต้องมีทีมมีทีมครัวทำอาหารมีทีมส่งมีทีมทำของเล่นวันนี้เขาก็จะไม่ได้เอาแค่ลงไปแบบไม่ใช่วางอาหารไว้เฉยๆไม่ใช่แต่เขาจะต้องไปสื่อสารพูดคุยกับบ้านแรกรับด้วยว่าเพราะอะไรเขาถึงเลือกอาหารนี้มันมีประโยชน์ยังไงวิธีการทำทำแบบไหนถ้าจะทำง่ายๆทำยังไงนะคะ
หลังจากผ่านการอบรมแล้ว อสสจะลงพื้นที่เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดให้กับผู้ที่เปิดบ้านรับเลี้ยงเด็กแรกเกิดในชุมชน เป็นระยะเวลา เจ็ด วัน เพื่อสื่อสารให้เจ้าของบ้านรับเลี้ยงเด็กแรกเกิด เห็นถึงประโยชน์ในการดูแลเด็กในแต่ละช่วงวัยที่ถูกต้อง พร้อมเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องได้อย่างเป็นรูปธรรม
โอ้ไม่ใช่ อันนี้หมู อันนี้ไข่
เราก็ได้ไปคุยไปคุยกับคนที่เลี้ยงเด็กโดยตรงให้ความรู้เขาทั้งทั้ง สามสี่ เรื่องที่ที่เราได้รับความรู้มาแล้วเราก็ทำให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างว่าอาหารเนี่ยเราควรที่จะทำแบบไหนให้เหมาะกับช่วงวัยของเด็กๆที่อยู่ในบ้านของเรานะคะของเล่นแบบไหนขวดน้ำใจเย็นเนี่ยเหมาะกับเด็ก หนึ่งถึงสอง ขวบ สอนเขาในเรื่องของการฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กต้องให้เด็กเล่นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เด็กที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็จะมีช่วงสี่ขวบด้วยสี่ขวบด้วยเนี่ยเขาเขาก็จะต้อง มีของเล่นที่มันเป็นกล่องแล้วก็เอารูปทรงแต่ละรูปทรงเนี่ยให้เขาให้เขาเล่น
อาหารวันนี้นะคะที่เราทำมาเมนูแรกของเราเลยก็คือแกงจืดเต้าหู้ใส่แครอทแล้วก็มีไชเท้ามีหอมใหญ่ทำซุปแบบเด็กๆทานได้เลยน้ำซุปเนี่ยก็จะใส่แค่เกลือนิดเดียวไม่ไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะเลยแล้วก็ไม่มีผงปรุงรสกับไข่ตุ๋นนี่ก็จะเป็นทรงเครื่องที่เขาอาจจะมีไก่สับใส่ให้หรือว่ามีถ้าบางคนชอบผักก็จะมีแครอทมีอะไรให้อย่างเงี้ยค่ะอาหารเด็กก็ทำแบบชิ้นเล็กๆวันนี้วันนี้เสริมมะละกอให้ด้วย เพิ่มข้าวด้วยมีเพิ่มข้าวด้วยแสดงว่าอร่อย
วันแรกๆเด็กๆอาจจะยังแบบ ยังไม่ไม่ไม่ค่อยรับอาหารเท่าไหร่เพราะว่ายังแปลกกับกับอาหารใหม่ๆที่เขายังไม่เคยอย่างผักอย่างเงี้ยค่ะเขายังไม่ค่อยคุ้นเคยพอเริ่มมาวันที่สองที่สามเนี่ยพอเราเริ่มทำทำแบบต่อเนื่องเนี่ยเด็กๆก็เริ่มแบบว่าจะปรับตัวเข้าได้ง่ายค่ะเริ่มทานได้เริ่มรู้จัก ผักอันนี้ชื่อผักอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็คือที่ครูส้มเตรียมมาก็น่ากินนะคะขนาดเราเป็นครูเรายังหิวเลย <laughs> ใช่อ่าก็ก็คิดว่าดีอะค่ะมันก็เหมาะกับเด็กๆอ่าอาหารก็น่าทานสะอาดแล้วก็ถูกหลักอนามัยแล้วก็มีผักมีอะไรครบถ้วนน้องก็ได้สารอาหารครบถ้วนด้วยอันเนี้ยก็คือดีดีมากๆเลยค่ะ
เมื่ออสสลงพื้นที่ให้ความรู้ครบ เจ็ด วันแล้ว ก็จะเข้าสู่กระบวนการติดตามผลและประเมินผล โดยผลลัพธ์ที่ได้สามารถสะท้อนผ่านเสียงของเจ้าของบ้านผู้เปิดบ้านรับเลี้ยงเด็กแรกเกิด
ฮิปโป ตัวโตอ้วนใหญ่ กินอะไรถึงได้ตัวโต
ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้ว เด็กเริ่มชอบอาหารแล้วก็คุ้นเคยชอบและชอบกินอาหารแบบนี้มากเลย
พัฒนาการที่ได้มาหนึ่งสัปดาห์ แน่น เนื้อแน่นขึ้น ดูเลยเนี่ย เนื้อแน่นเลยเนี่ย แขนขาแน่น แล้วเขาก็ดูสดใสขึ้น เขาเป็นเด็กที่ร่าเริงขึ้น กล้า กล้ากับคนมากขึ้น ของเล่นที่เราประดิษฐ์เอาจากกล่องกระดาษ หรือจากขวดน้ำ จากสีอะไรพวกนี้ มันสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลง จินตนาการไปได้ต่อยอดไปได้เยอะ เวลาถามเขาไอ้นี่เป็นอะไรไอ้นี่เป็นอะไร แต่ละครั้งเขาจะตอบที่มันแตกต่างออกไป การที่เขาตอบที่แตกต่างกันออกไป แสดงว่าสมองเขาได้ใช้งานละ เขาได้คิดละ
ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์ ก็คือเด็กกินเยอะขึ้น ค่ะชอบเด็กชอบ ของเล่นก็ ดีอย่างของเล่นชิ้นเนี้ยค่ะป้ามะทำมาให้โมบายค่ะ เด็กชอบเล่นเล่นดีเนี่ย <laughs> น้องคนเนี้ยชอบเล่น นี่เขาก็เล่นนะคะเล่น ผ่านไปผ่านมาเขาก็ตบตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็ วัสดุ เหลือใช้ กล่องรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยประหยัดเงิน <laughs> ก็เด็กก็เล่นก็มีพัฒนาการดี
เสียงสะท้อนนี้ชี้ให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ทั้งกับผู้ที่เปิดบ้านรับเลี้ยงเด็กแรกเกิด ตัวเด็กรวมถึงตัวอสสเอง และนำมาสู่การถอดบทเรียนเพื่อต่อยอด และขยายผลสู่ชุมชนอื่นๆต่อไป
สิ่งที่เปลี่ยนเลยก็คือ ปรับเมนูทำอาหาร นะเล่านิทานให้เด็กฟังนะคะแล้วก็ไม่ใช้โทรศัพท์กับเด็กอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นเลยวันนี้ก็คือก่อนหน้านี้กับวันนี้มันมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลังจากไปทำงานเจ็ดวันที่เป็นซึ่งวันแรกๆก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างแหละบางอย่างอาจจะไม่ไม่ลงตัวพอทำไปสักสามวันสี่วันเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะคะอันนี้สิ่งที่บ้านรับเลี้ยงเด็กเขา ได้สะท้อนเหมือนกันว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงแล้วอสสเห็นนะคะตอนนี้เด็กรออาหาร รอว่าเมื่อไหร่อาหารจะมาอาหารของเขานะมาแล้ว หยิบนิทานมาให้อ่านให้ฟังนะคะรวมถึง ของเล่นชอบของเล่นมากรอของเล่นเล่นของเล่นอันนี้เป็นสิ่งที่เห็นจากการถอดบทเรียนแล้วก็จริงเมื่อวานเราไปลงเยี่ยมบ้านสัมภาษณ์ด้วยเราก็เห็นเห็นมิติเหล่านี้ด้วยว่าบ้านรับเลี้ยงเองเขาก็พยายามที่จะปรับ แล้วก็สื่อสารถึงพ่อแม่เด็กด้วยค่ะ
ความสำเร็จของโครงการถูกถ่ายทอดผ่านตัวอสส ที่พร้อมนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอด ถ่ายทอดให้กับคนในชุมชนต่อไป
วันนี้เราคิดว่าเราเริ่มต้นถูกแล้วโดยการเริ่มต้นกับ คนที่สำคัญจริงๆในชุมชนคือเรารองจากพ่อแม่เด็กพ่อแม่เด็กผู้ปกครองสำคัญอยู่แล้ว รองจากนั้นที่เราจะช่วยเด็กได้คืออาสาสมัครสาธารณสุขซึ่งมีบทบาทหน้าที่ตามภารกิจและแกนนำชุมชนที่มีใจ เราเริ่มจากพวกเขาเพราะให้เห็นว่าพวกเขามีคุณค่านะแล้วมีศักยภาพเขาเป็นคนหนึ่งของชุมชนที่จะช่วยดูแลเด็กได้
หลังจากจบโครงการนี้แล้วนะคะ อยากจะไปขยายความรู้ในชุมชนให้กับอสสคนอื่นนะคะ เพราะว่าในชุมชนอสสก็ประมาณสิบกว่าคนนี่ค่ะ จะให้เขามาทำแบบเราเอาตัวอย่างไปให้ดู รวมทั้งการทำอาหารสำหรับเด็กปฐมวัยเด็กเล็กด้วยอะไรด้วยค่ะ หลายๆอย่าง
คุณครูก็เห็นความสำคัญของเด็กเนาะก็อยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะมาต่อยอดไม่ใช่ครูทำแค่คนเดียวแต่มีทีมที่จะทำร่วมกันแล้วก็มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นสามารถช่วยเหลือเด็กที่ กำลังที่ว่าอยู่ในวัยที่แรกเกิดถึงสามปีเนี่ยซึ่งเป็นวัยสำคัญน่ะเป็นก้าวแรกของของชีวิตเขาเป็นหน้าต่างชีวิตน่ะ แล้วก็คิดว่ารู้สึกภูมิใจมากที่ตัวเองเป็นหนึ่งคนนั้นที่ได้รับการคัดเลือกที่จะมาทำงานตรงนี้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ